เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่รับโชคกับหมอไก่ กับเลขเด่นลาวงวดวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ งวดนี้เข้า 4 ตัวนะคะ 4176 ได้รับโชคกันไป และขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันอังคาร พุธกลางคืน พฤหัส และวันเสาร์นะเลขเด่นประจำวันเกิดก็ได้รับโชคกันเช่นกันสำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 17649 สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานหนักแต่ได้รับผลประโยชน์ ได้รับค่าตอบแทนนะคะไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยนะการงานถูกขัดขวาง หรือถ้าคุณมีหุ้นส่วนก็อาจจะผิดใจกันในเรื่องของผลประโยชน์ ในด้านการเงินระวังถูกเบี้ยวถูกโกงนะคะ และไม่เหมาะที่จะลงทุนเพิ่มในช่วงนี้สำหรับในด้านของการเสริมดวงให้ทำบุญกับมูลนิธิคนพิการหรือคนตาบอด เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 21587ท่านที่เกิดในวันจันทร์ หากท่านว่างงานอยู่หรือตกงานอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะได้งานดีๆทำในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายแบบปัจจุบันทันด่วน ต้องจ่ายแบบกระทันหัน ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน หรือมีใครในบ้านเจ็บป่วยไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลสำหรับในด้านของการเสริมดวง ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ให้ทำบุญโลงศพทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ ทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 16207สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องงาน โปรเจกต์ใหม่ หรืออาจจะต้องมีการตัดสินใจร่วมกันกับ ผู้ร่วมหุ้น ผู้ถือหุ้น มีการปรึกษาหารือกันสำหรับในด้านของการเงินนะคะ ได้รับเงินก้อน เงินมรดกนะคะเงินปันผล ช่วงนี้การเงินไม่ค่อยมีปัญหานะคะสำหรับคนวันอังคาร ในด้านของการเสริมดวงให้ทำบุญกับโรงพยาบาลนะโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆหรือจะร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัด เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสีตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร 20145ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันช่วงนี้คุณมีโอกาสจะได้เปลี่ยนงานย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของการเดินทางตัวท่านเองหรือตัวคนใกล้ชิดในด้านของการเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะมีรายจ่ายในเรื่องของสุขภาพคนในบ้านเจ็บป่วยในด้านของการเสริมดวงของคนวันพุธกลางวันให้ทำบุญลงศพหรือทำบุญกับมูลนิธิร่วมกตัญญูปฏิตึงคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันพุธกลางวัน 71308 สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ ในด้านของการงานคุณมีโอกาสที่จะได้ทำงานชิ้นใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ได้แสดงความสามารถ ซึ่งงานชิ้นนั้นคุณอาจจะยังไม่เคยทำ ไม่มีความเชี่ยวชาญ แต่คุณก็สามารถทำได้และทำได้ดี ในด้านของการเงินนะคะ ยังคล่องตัวดี หรือถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินก็มีคนช่วยเหลือสำหรับในด้านของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้ อุปกรณ์การเรียนตามโรงเรียนต่างๆ เลขสลิปเงินทำบุญเป็นสื่อ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้าย เบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน 12547 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ให้ระวังในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับงานที่ทำ การถูกติฉินนินทาว่าร้าย ทรยศหักหลัง อย่าใช้อารมณ์วู่วามในการตัดสินใจนะคะ หรืออย่ารีบร้อนออกจากงานในช่วงนี้ การค้าการขายช่วงนี้ไม่ค่อยดี ยอดขายตก ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ให้ระวังอาจจะต้องใช้หนี้แทนคนอื่น หรือ ไปกู้หนี้ยืมสินอาจจะต้องเสียเปรียบในเรื่องของดอกเบี้ยนะบริหารจัดการเรื่องการเงินดีๆนะคะ คนวันพฤหัสในช่วงนี้สำหรับในเรื่องของการเสริมดวง ให้ทำบุญกับมูลนิธิเด็กหรือโรงพยาบาลเด็ก เป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 18029สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้การงานยังคงไปได้เรื่อยๆ หรือมีโอกาสจะได้รับงานชิ้นใหม่ชิ้นใหญ่ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับเงินเดือนในช่วงนี้ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือหนุนหลังนะคะ ในด้านของการเงินนะคะ ถึงแม้จะมีรายจ่ายเยอะ แต่คุณก็สามารถจัดการหามาจ่ายได้ มีเงินเข้ามาหลายๆทาง หรือถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะคะ ในด้านของการเสริมดวงของคนวันศุกร์ให้ทำดีกับแม่หรือพ่อ โอนเงินให้แม่ให้พ่อเป็นการเอาเคล็ด เลขสลิปเงินโอนให้พ่อกับแม่ หรืออายุพ่อกับแม่เป็นสื่อให้กับคนวันศุกร์สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ 34816สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้หากคุณมีความรู้สึกว่าทำงานไม่ค่อยมีความสุขนะคะการงานไม่ก้าวหน้า การค้าการขายในช่วงนี้ก็ยอดขายตก ค้าขายไม่ดี คุณลองหากลยุทธ์หรือวิธีการใหม่ๆนะคะ หรือถ้าท่านอยากจะออกจากงานในช่วงนี้ ควรที่จะหางานอื่นสำรองไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนตัดสินใจลาออกจากงานโดยที่ไม่มีงานรองรับสำหรับในด้านของการเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะช่วงนี้ต้องบริหารจัดการดีๆ ในด้านของการเสริมดวงนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับร่วมซื้อที่ดินถวายวัด ร่วมสร้างถนนหนทางเป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ หรือคุณอาจจะดูสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยในแอปพลิเคชัน Mthai นะคะสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 12059 สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันหรือจะดูในสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยในแอปพลิเคชัน Mthai นะคะเลขเด่นนี้สำหรับเลขเด็ดลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ